สวัสดีค่ะ วันนี้เรามารับชมผลงานการต่อผมแบบเคราตินสดนะคะ อันนี้เป็นต่อแบบเคราตินสดนะคะ ปมเล็กเนียนเบาสบายเลยนะคะอันนี้สามารถมัดได้รวบได้ปกติเลยนะคะ อันนี้ต่อเสริมความหนานะคะ ความยาวเพิ่มจากเดิมเล็กน้อยนะคะ ผมที่ใช้เป็นผมตัดสด 100% เลยค่ะ เรามาดูเลยนะคะว่านาโนจะปมเล็กขนาดไหน นี่คือตอนเสร็จแล้วนะคะ สวยเลยสำหรับใครที่สนใจนะคะ หน้าร้านตั้งอยู่ที่ห้างแกรนด์พลาซ่าชั้น1 ตรงข้ามกับเดอะมอลล์งามวงวานนะคะสำหรับเบอร์ติดต่อสอบถาม ขึ้นอยู่ในคลิปวิดีโอนี้แล้วนะคะสำหรับใครที่สนใจโทรมาปรึกษาสอบถามเพิ่มเติมก่อนได้เลยค่ะสำหรับใครที่ยังนึกไม่ออกว่าอยากต่อแบบไหน สามารถส่งรูปทรงผมมาให้ช่างประเมินก่อนทำได้เลยนะคะ อันนี้เรามารับชมกันเลยค่ะว่าตอนเสร็จสวยมากๆเลยนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ